Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีนะครับผมที่จะมาประกาศให้กับชาวลาวนครหลวงเวียงจันทน์ได้มีเฮอีกแล้วนะครับผม ก็คือStarbucks นะครับผมประกาศจะเปิดสาขาอยู่ลาวแล้ว เย้เป็นร้านกาแฟนะครับที่ยี่ห้อดังนะครับผมมีชื่อเสียงโด่งดังนะ ของอเมริกาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจของอเมริกาแล้วแหละเนาะ Mermaid เนี่ยนะ <laughs> กาแฟยี่ห้อ Mermaid นางเงือกนะครับผม บริษัทกาแฟ Starbucks ได้ประกาศแผนที่จะเปิดสาขาแรกอยู่ลาวในปี 2021 ก็คือปีหน้านี้เองเนาะ ซึ่งได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าบริษัทมีความมุ่งมั่นในการขยาย ตัวอย่างต่อเนื่อง ในทั่วเอเชีย และก็ประเทศลาวจะเป็นตลาดแหล่งที่ 17 ของ Starbucks นะครับในภาคพื้น ซึ่งยังคงสืบต่อเร่งสร้างนวัตกรรมการค้าขายย่อยที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นในร้านค้า มากกว่า 10,000 ร้าน ทั่วภาคพื้น ร้านแรกของ Starbucks ในประเทศลาวจะเปิดให้บริการอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละนะครับ เนาะพร้อมทาง มอบต่อประสบการณ์ร้านกาแฟที่อบอุ่นและคุ้นเคยไป พร้อมกับเครื่องดื่ม ที่ทำด้วยฝีมืออันเป็นเอกลักษณ์ของ Starbucks นะครับ ท่านไมเคิลคอนเวย์รองประธานบริษัท ผู้รับผิดชอบ งาน บรรดาร้านสาขาในต่างประเทศได้กล่าวว่าพวกเรามีความตื่นเต้นมาก ที่จะนำเอาประสบการณ์ Starbucks มาสู่ประเทศลาว ซึ่งมีประวัติศาสตร์ด้านการผลิตกาแฟและ วัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่อุดมสมบูรณ์ ท่านยังกล่าวเพิ่มเติมว่า 50 ปีที่ผ่านมา Starbucks ได้ ถูก สร้างตั้งขึ้นด้วยความหลงใหลในการนำเอากาแฟอาราบิก้าซึ่งเป็นกาแฟที่มีคุณภาพสูงสุดที่สุด จากทั่วโลกนำมาสู่ลูกค้า แล้วก็พวกเรามีความยินดีที่จะสืบต่อ มาถึงปัจจุบันคู่ร่วมงานในเขต พื้นที่ต่างๆของพวกเราวงเล็บพนักงาน คือหัวใจที่สำคัญของร้านค้าของพวกเรา ในทั่วโลก และก็พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับพันธมิตรใหม่ของพวกเราในประเทศลาว ร้าน Starbucks ในประเทศลาวจะ ถูกดำเนินการโดย Coffee Concept Laos จำกัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Maxim's Caterers Limited โดยสร้างขึ้นจากความร่วมมือที่ยาวนานระหว่างบรรดายี่ห้อต่างๆ ในทั่วภาคพื้น ข้อตกลงการออกใบอนุญาตฉบับใหม่ คือใช้ความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมสูงสุดของ Maxim และก็ ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับยี่ห้อ Starbucks พันธกิจและคุณค่าเพื่อส่งต่อประสบการณ์ Starbucks ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าในประเทศลาว ท่านไมเคิลวู ประธานและผู้อำนวยการ Maxim Caterer Limited ได้กล่าวว่า พวกเรายินดีที่จะแนะนำยี่ห้อ Starbucks เข้าในประเทศลาว ซึ่งเป็นการสร้างความ สัมพันธ์ต่อไปอีก 20 ปีกับ Starbucks ในการขยายอุตสาหกรรมกาแฟในทั่วเอเชีย แล้วก็ท่านยังกล่าวเพิ่มเติมว่าพวกเรา หวังจะสืบต่อมอบประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะให้แก่ลูกค้า ในตลาดต่อไปเพื่อให้ได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่น จากลูกค้าทั่วโลก ในขณะที่ Starbucks ขยายกิจการอยู่ในประเทศลาวบริษัทได้มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลกระทบในทางบวกต่อทุกๆชุมชนที่ให้บริการแล้วก็ Starbucks มีความมุ่งมั่นที่จะดึงดูดและรักษาทีมงานที่มีคุณภาพอุตสาหกรรม สร้างโอกาสในการพัฒนาอาชีพที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมกาแฟ แล้วก็ปัจจุบัน Starbucks มีร้านค้ามากกว่า 10,000 ร้าน และก็มีพนักงานมากกว่า 149,000 คนทั่วตลาดเอเชียรวมทั้งจีนและก็ญี่ปุ่น โดยผ่านคู่ร่วมงานที่ได้รับอนุญาตจาก Coffee Concepts Limited ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ Maxim Caterers Limited Starbucks มีมากกว่า 800 ล้านในทั่วของเขตฮ่องกง และก็มาเก๊าเวียดนาม กัมพูชา สิงคโปร์ แล้วก็ไทยนะครับ นี่คือข่าวดีนะครับผมที่ข่าวดีมาบอกกล่าวให้กับชาวลาว โดยเฉพาะชาวนครหลวงเวียงจันทน์ของเรานะ ข่าวดีอีกแล้วลาว เนื้อหอมมากนะครับผมช่วงนี้เนาะ บริษัทผู้ลงทุนต่างๆเห็น มากมายนะครับ จะมาสนใจมาลงทุนที่ลาวเนาะ แม้กระทั่ง บิ๊กซี หรือเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรทั้งหลายแต่แล้วแต่นะครับผม เห็นผู้ลงทุนมากมายที่จะ สนใจมาลงทุนที่ลาวเนื้อหอมจริงๆนะครับลาวช่วงนี้เนาะแล้วก็ แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวลาว โดยเฉพาะชาวนครหลวงเวียงจันทน์ด้วยนะครับได้มีกาแฟยี่ห้อดังมา เปิดสาขาอยู่ที่ลาวแล้วนะครับเราก็จะได้ลิ้มลอง ได้สัมผัสว่ามันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับผม นี่ครับตาเมอร์เมดนะครับ กาแฟชื่อดังนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีเท่านี้แหละครับผมเนาะ เอาข่าวสารดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ